สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพ วันนี้พามาชมตัวรถที่โกดังกันเลยนะคะ เป็นรถที่เข้ามาใหม่เลย Toyota Altis หนึ่งจุดแปด ตัว E นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ Minor Change สิบเจ็ด เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลเท่านั้นนะคะ ทะเบียนรถ หกกไก่ดชดา แปดห้าเก้าหก นะคะ ป้ายกรุงเทพเรียบร้อยเลยนะคะ เป็นสีหายากอีกหนึ่งคันเลย ใครที่กำลังมองหาออติสไว้ใช้งานราคาถูกผ่อนสบายๆนะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ เพราะว่าราคาคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ มาพร้อมเลขไมล์ที่จับต้องได้ด้วยนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมรถมือเดียว ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โล เดี๋ยวพามาชมคันนี้กันเลยนะคะ ก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ จะมาอัปเดตตัวรถให้กับลูกค้าได้ชมอีกนะคะ สำหรับคันนี้มาพร้อมไฟนะคะ เป็นไฟ multi-reflector นะคะ มาพร้อมกับภายในกรอบของตัวไฟที่เป็นโครเมียมเงาๆแบบนี้เลย มีไฟ daytime ติดตั้งมาให้นะคะ ทั้งหมด สี่ จุดนะคะ พร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมทั้ง สอง เส้นโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ กันชนด้านหน้าเป็นสีดำเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เป็นกระจังหน้าสี เดียวกับตัวรถเลยนะคะ อันนี้มาพร้อมกับตัวรถที่จะได้นะคะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้า ตัวนี้อาจจะเอาไปเก็บรายละเอียดนิดนึงนะคะ เพราะว่าด้านในของตัวรถอาจจะมีฝ้า แต่ต้องบอกก่อนว่าบอดี้ของคันนี้โครงสร้างของคันนี้เป็นบอดี้เดิมๆเลย ถัดมานะคะ คันนี้มาพร้อมแม็กนะคะ เดิมๆจากโรงงาน หัวน็อตห้ารูแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวรถที่จะได้เป็นแม็ก two-tone สีดำตัดโครเมียมนะคะ พร้อมตัวยางที่จะได้นะคะ เป็นยางดันลอปนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วด้วยนะคะ มาพร้อมดอกยางที่ใหม่มาก หน้ายางก็ถือว่ายังใหม่กริบเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ถัดมาด้านบนตัวรถนะคะ มาพร้อมโลโก้ Duo วี วี ที ไอ นะคะ มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ พร้อมกับที่รีดน้ำฝนที่เป็นโครเมียม เงาเงาราดเส้นยาวแบบนี้เลย นี่ ที่จับประตูรถนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็คาดด้วยโครเมียมนะคะ เงาเงาแบบนี้เลย พร้อมโลโก้ Toyota ที่กระจกนะคะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจว่ารถคันนี้เป็นบอดี้เดิม โครงสร้างเดิม ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้มาแน่นอน ถัดมาเลยนะคะ ยางเส้นที่สองก็เป็นยางของดันลอปเช่นเดียวกันนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง สัปดาห์ที่เจ็ดนะคะ ตัวแม็กเดิมแท้โรงงานนะคะ หัวน็อตห้ารู บอกเลยว่าสภาพโดยรวมของแม็กคันนี้ไม่ช้ำเลย บอดี้ตัวรถนะคะ แม็กสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจด้วย นี่ ด้านหลังตัวรถนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งจุดแปด ตัว E นะคะ Corolla Altis ด้านหลังมีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งสองจุด แล้วก็มีไฟทับทิมส่องให้นะคะ ทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวาเรียบร้อย ถัดมาด้านหลังนะคะ มีกล้องถอยนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับรถคันนี้มีไฟเบรกดวงที่สาม ติดตั้งมาให้เรียบร้อย ตัวไล่ฟ้าก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน กระจกเดิมๆแบบนี้เลย นี่ ถัดมานะคะคันนี้ได้ในส่วนของตัวยางเส้นที่สามก็เป็นยางดันลอปเช่นเดียวกันนะคะปี สองพันยี่สิบสอง นะคะสัปดาห์ที่เจ็ดนะคะมาพร้อมกับตัวรถที่จะได้เป็นแม็ก two-tone สีดำตัดโครเมียมนะคะหัวน็อตห้ารูแบบนี้เลยพร้อมโครงสร้าง body ของคันนี้นะคะถือว่าสวยโดยรวมคือดีนะคะนี่ Toyota Toyota นะคะทุกจุดอยู่ครบเลยมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะเป็นตัว Dual วี วี ที ไอ นะคะนี่เลยกระจกรอบคันนะคะมีโลโก้ Toyota ทุกจุดแบบนี้ให้ลูกค้าได้มั่นใจด้วยมาดูป้ายภาษีกันบ้างป้ายภาษีคันนี้นะคะหมดวันที่เจ็ดนะคะมิถุนายนสองห้าหกหกนะคะปีหน้าไปเลยนะคะออกรถคันนี้ไปนะคะก็มีในส่วนตัวพรบแล้วก็ภาษีหน้ารถนะที่เอิญดูแลให้กับลูกค้าด้วยแล้วก็บริษัทดูแลให้ถัดมายางเส้นที่สี่เส้นสุดท้ายเป็นยางดันลอปนะคะปีสองพันยี่สิบสองทั้งสี่เส้นนะคะแล้วก็เป็นแม็กเดิมแท้โรงงานทั้งสี่เส้นบอกเลยว่าสภาพโดยรวมของแม็กคันนี้สวยทั้งสี่เส้นหัวน็อตห้ารูแบบนี้เลยนะคะ body ของคันนี้ถือว่าสวยเดิมจริงนี่เลย เดี๋ยวพาไปชมภายในกันเลยนะคะต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะคะมีแค่ล้างทำความสะอาดอย่างเดียวนะคะยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเบื้องต้นนะคะถ้าลูกค้าสนใจนะคะเดี๋ยวเอิญก็จะเก็บรายละเอียดของตัวรถคันนี้ให้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวตัดหมอกทำความสะอาดนะคะทำสปาตัวรถนะคะแล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้กับลูกค้าด้วยเลยนะคะตรงนี้เอิญก็ดูแลให้เช่นเดียวกันเดี๋ยวพาไปชมภายในของคันนี้กันเลยพาลูกค้ามาชมภายในกันเลยนะคะแผงประตูด้านขวานะคะมาพร้อมกับที่จับภายในรถเป็นโครเมียมนะคะแล้วก็เป็นสีดำแบบนี้เลยพร้อมกับตัว central lock นะคะมีตัวล็อกรถปลดล็อกให้แล้วก็เป็นกระจกไฟฟ้าของคนขับนั่นเอง body ข้างในถือว่าใหม่มากๆเลยนะคะเลขไมล์ของตัวรถนะคะนี่เลยหน้าปัดดิจิตอลนะคะเลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลนะคะมาพร้อมพวงมาลัย multifunction หนึ่งฝั่งนะคะควบคุมการใช้งานเป็นกุญแจด้วยเลยนะกุญแจข้อดีนะคะปั๊มง่ายนะคะแล้วก็ดูแลได้ง่ายด้วยนะคะคันนี้มาพร้อมกระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ในเรือนกระจกเรียบร้อยแล้วนะนี่ จอ ดี วี ดี นะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ไหมนะคะสามารถเชื่อมต่อได้นะคะจากสาย ยู เอส บี นั่นเองนะคะคันนี้เป็นแอร์หมุนเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะมีตัว S Sport มาให้แล้วก็ตัวรถนะที่มีเบรกมือคอนโซลตรงกลางภายในคันนี้นะคะเขาสามารถที่จะไม่ใช่สิภายในนะคะคันนี้มาพร้อมกับตัวเบาะที่จะได้เป็นเบาะหนังนะคะคันนี้ได้เบาะหนังสีดำมาเลยนะคะบอกเลยว่าลูกค้าซื้อไปไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะคะเพราะว่าเบาะสีดำเบาะหนังก็ดูแลง่ายเช่นเดียวกันนะคะคันนี้ถ้าเป็นตัวเดิมเขาจะเป็นเบาะผ้านะแต่ว่าอันนี้จากเจ้าของคนเดิมเขาเปลี่ยนเบาะเป็นเบาะหนังมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวพาไปชมนะคะพื้นที่ด้านหลังของคันนี้กันบ้างว่ากว้างขนาดไหนนะ พามาชมกันเลยนะคะ ด้านหลังตัวรถนะคะมีกระเป๋าจิงโจ้มาให้ทั้งสองฝั่งนะคะมีที่ชาร์จแบตนะคะคอนโซลตรงกลางนะคะทั้งสองจุดเลยภายในถือว่ากว้างมากๆนะคะสำหรับตัวออติสขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะกว้างทั้งภายในนะคะทั้งด้านหลังและก็ด้านหน้าเลยที่สำคัญตัวเครื่องของคันนี้ทนจริงๆนะคะพื้นที่ด้านหลังของตัวรถนะคะก็สามารถที่จะบรรจุคนได้ประมาณห้าคนนะสำหรับรถคันนี้นะคะถ้ามีครอบครัวใส่คาร์ซีทก็ได้เช่นเดียวกันนะคะทั้งสองฝั่งของตัวรถเลยนะคะมีตัวล็อกคาร์ซีทให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลย นี่ด้านหลังถือว่าตอบโจทย์นะคะ ลูกค้าที่มีครอบครัวนะคะ เด็กเล็กก็ได้ ผู้ใหญ่ก็ดีนะ เรามาดูด้านหลังกันบ้าง หู อันนี้คือเห็นกันเรียวๆเลยนะคะบะภายในนะคะของตัวรถนะคะ ถือว่าไม่ช้ำเลย นี่ ด้านหลังไม่ช้ำเลยนะคะ ใหม่มากที่สำคัญนะคะ ตัวรถคันนี้สามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้เลยประมาณสามใบใหญ่ๆนะ ใครที่หารถที่ขนของได้เยอะอยู่ก็แนะนำคันนี้แน่นอน นี่ โครงสร้างเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดนะคะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยไขรอยถอดนะคะ ไม่มีน็อตขยับน็อตหลวมใดๆด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะ มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ พร้อมกับโครงสร้าง เม็ดอาร์คนะคะ รวมกลมแบบนี้เลยนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นว่าโครงสร้างตัวรถเดิมๆ ไม่มีชนท้ายหนักมาแน่นอน นี่หัวน็อตสวยๆเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยไขรอยถอดนะคะ ตัวซีลของตัวรถนะคะ กดไปมีรอยเล็บแบบนี้เลยนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะว่าบอดี้สวยเดิมจริงๆ นี่ เรามาดูด้านซ้าย ด้านซ้ายนะคะ โครงสร้างเม็ดอาร์คอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ เรามาดูด้านหลังกันบ้างว่าคันนี้เครื่องมืออยู่ครบหรือเปล่า อ่า คันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าเขาน่าจะทำความสะอาดด้านหลังนะคะ เดี๋ยวจะใส่ในส่วนของตัวยางอะไหล่นะคะ แล้วก็ถุงเครื่องมือติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลย คันนี้ก็มีแม่แรงมาให้เรียบร้อย ด้านหลังของตัวรถนะคะทางมะพร้าวนะคะ ด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายนะคะ เดิมๆเม็ดอาร์คของด้านหลังเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นว่า โครงสร้างเดิมแน่นอน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้มาแน่นอนนะคะ ที่สำคัญไม่ตัดต่อเลขตัวเครื่องเลขตัวถังด้วย ถามว่าจะรู้ได้ไงว่าไม่ตัดต่อนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าถ้าเกิดตัดต่อเลขตัวเครื่องเลขตัวถังตัวรถจะโอนไม่ได้นะคะ แต่ตรงเนี้ยเรื่องการโอนนะคะของทางบริษัทนะคะ โอนเข้าธนาคารให้กับลูกค้าด้วย ถ้าเกิดลูกค้าดูเป็นจัดไฟแนนซ์นะ ถ้าซื้อเงินสดทางบริษัทก็โอนให้เช่นเดียวกันนะคะอ่า โอนเป็นนามบุคคลของลูกค้าได้เลย บอกเลยว่ารถใหม่จริงนะคะ เป็นรถคัดเกรด A เลยนะคะ เดี๋ยวเปิดในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์นะคะ ของคันนี้ให้ลูกค้าได้ชมกันเลยพาลูกค้ามาชมห้องเครื่องคันนี้กันเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะคะ เครื่อง พันแปดร้อย นั่นเองนะคะ เครื่องตัวเครื่องก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่าอัตราการเร่งของตัวรถนะคะ ก็จะได้เร็วแล้วก็แรงมากกว่าเดิมนะคะอ่าในส่วนของตัวน้ำมันเครื่องนะคะ ก็ถือว่าไม่ดำไม่ดำแล้วก็ไม่เหลืองเข้มจนเกินไปนะคะ ก็ถือว่ายังใช้งานได้อยู่ แต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าที่สนใจซื้อกับเอิญนะคะ เอิญดูแลในส่วนของตัวการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องกรองแอร์กรองอากาศนะคะ เอิญดูแลให้ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะคะ เครื่องยนต์นั้นก็ดูแลให้นะคะ สามสิบ วันนับจากวันที่ลูกค้ารับรถออกไปนะ นี่ หัวน็อตตัวรถนะคะ แบบนี้เลยเดิมๆเลยนะ ตัวรอยซีลของตัวยางนะคะ ด้านบนก็ยังอยู่ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดอาร์คโครงสร้างนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอดแบบนี้เลย ที่แก้มด้านขวานะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอดให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าบอดี้ของตัวรถเป็นบอดี้เดิมๆ นี่ หัวน็อตนะคะ แผ่นกันความร้อนนะคะ อยู่ครบเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวรถนะที่มีโลโก้ Toyota สลักที่ฝากระโปรงให้ลูกค้าได้เห็นด้วยนะว่าคันนี้เป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานเลย นี่มั่นใจกว่าเดิมมอกนะคะ แล้วก็ข้อควรระวังของตัวระบบปรับอากาศอยู่ครบเลย นี่ สวยๆ เดิมๆ แบบนี้เลยนะคะ ห้องเครื่องด้านในนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นว่าคันนี้ไม่มีน้ำมันไหลรั่วซึมนะคะ ให้ลูกค้าได้เห็นเลยว่า body ของคันนี้เป็น body เดิมๆเลย นี่สวยๆ เดิมๆ แบบนี้เลยนะ ใครที่หาออติสไว้ใช้งานอยู่หรือว่าต้องการรถที่ทนๆนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะสำหรับตัวออติสคันนี้นะคะ ก็ยังว่างอยู่ด้วยสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังสนใจออกรถ Toyota Altis คันนี้นะคะ ติดต่อหาเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ นะคะ แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ ใช้เบอร์เดียวไลน์เดียวนะคะ คลิปนี้ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะมาอัปเดตตัวรถให้กับลูกค้าได้ชมอีกสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ